กล้วยหอมสายพันธุ์คาเวนดิชนะครับจะเป็นกล้วยที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศแอฟริกานะครับแต่ว่านิยมปลูกหลายที่สุดอยู่ที่ ฟิลิปปินส์และก็อิสราเอลนะครับเฮาก็เลยใส่คำว่ากล้วยหอมสายพันธุ์คาเวนดิชจากอิสราเอลนะครับเพราะว่าอิสราเอลปลูกกล้วยสายพันธุ์นี้เป็นหลักทั่วประเทศเลยนะครับพี่น้องสามารถไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็นำเข้าไทยมาสิบกว่าปีแล้วครับพี่น้องครับเหมาะสำหรับสภาพอากาศบ้านเฮาเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่ได้นอกกล้วยไปแล้วนะครับพัสดุส่งถึงบ้านปุ๊บนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเลยครับ Facebook ชาวสวนยุคใหม่นะครับให้ทักเข้ามาใน Facebook ชาวสวนยุคใหม่แล้วก็มาขอรับชมวิธีการปลูก เฮาสาธิตวิธีการปลูกแล้วนะครับถ้าทำตามคลิปที่น้องน็อตพาปลูกนะครับรับประกัน รอดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นอย่างแรกเลยว่าอยากให้ สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีครับต้อนและต้อนรับพี่น้องเฮานะครับมื้อนี้มีโอกาสพาพี่น้องเฮามาเยี่ยมชมการแพ็คหน่อกล้วยส่งพี่น้องนะครับตั้งแต่ขายมาสองปีนี่ยังบ่เคยพาพี่น้องมารับชมวิธีการแพ็คสินค้าส่งเลยนะครับสำหรับมื้อนี้หนึ่งร้อยกว่าออเดอร์นะครับเป็นรอบของวันที่สามสิบกันยายนนะครับ มาเดี๋ยวสิพามารับชมวิธีการนะครับอย่างแรกเลยเฮาสิคัดสรรหน่อกล้วยที่มีหน่องามๆแล้วก็ขนาดเหมาะกับการปลูกนะครับจะมีหลายขนาดครับพี่น้องครับแต่ว่านี่ครับ ปลูกติดคือกัน นะครับ เป็นหน่อที่พ่อเหมาะกับการปลูกนะครับบางต้นที่มันเป็นเงาต้นแม่เขาจะบ่ทรงเพราะว่าเงาต้นแม่มันจะติดยากนะครับคือขนาดนี้ที่เขาคัดมามันติดง่ายแน่นอนนะครับอย่างแรกเลยขุดมาแล้วปุ๊บนะครับเขาจะมาคัดก่อน คัดเอาคุณภาพก่อนนะครับเพราะว่าสินค้าเวลาเขาขายนี่แบรนด์น้องน็อตชาวสวนยุคใหม่นี่เป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือหลายนะครับก็เลยต้องคัดคุณภาพก่อน คัดคุณภาพก็คือนี่ครับนอน้อยๆซ้ำไม้จิ้มเขียวนี่เขาสิบ่เอานะครับเพราะว่าพี่น้องขั้นสมมุติว่าได้นอจังซี่ไปเปิดกล้องมาก็สิบ่เกิดความประทับใจนะครับอย่างแรกเลยอยากให้พี่น้องเปิดกล้องออกมาเห็นขนาดนอใหญ่ๆแล้วก็เกิดความประทับใจนะครับเอาสิ่งแรกที่คัดออกก็คือนี่ครับนอน้อยๆอันนี้คือ คนงานขุดเพิ่นขุดมานะครับมันติดมาเขาก็คัดออกเขาบ่ส่งแล้วก็อีกอย่างหนึงนี่ ที่มีความเสียหายนะครับถือเสียมซับถือเสียมซับเงาปลูกติดคือเก่านะครับพี่น้องเอาไปนี่ปลูกติดแต่ว่าเฮาบ่เอาเฮาบ่ส่งนะครับ ต้องการให้พี่น้องเกิดความประทับใจนะครับทุกหน่อที่คัดออกนี่สามารถปลูกติดแน่นอนแต่ว่าเฮาบ่ส่งครับเฮาเน้นคุณภาพเป็นหลัก หลังจากที่เฮาคัดหน่อออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนี่ครับ ปอกออกนะครับปอกออกให้หน่อมันงามๆนะครับแต่งหน่อปาดหน่อไปให้พี่น้องเฮานะครับแล้วก็หลังจากที่แต่งหน่อเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อมาก็คือการควบแน่นนะครับอันนี้เขาเอิ้นว่า เขาจะห่อถุงไปให้ การห่อถุงนี่มันจะช่วยในเรื่องของเฮ็ดให้ต้นกล้วยนี่ส่วนที่ไปฮอดพี่น้องเฮาบางคนใช้เวลาสี่มื้อ ระยะเวลาสี่มื้อส่วนหน่อกล้วยที่ไปหาพี่น้องเฮานะครับ มันจะเริ่มแตกนี่บ่เห็นบ่ครับพี่น้องครับ เริ่มแตกรากขาวๆแบบนี้นะครับแล้วการเอามาควบแน่นแบบนี้มันจะช่วยกระตุ้นให้การแตกรากมันแตกดีขึ้นนะครับอันนี้คือการควบแน่น คือเขาจะ เอาทุกเทคนิคนะครับที่สามารถใส่ให้เกิดประโยชน์ก็เอามาใส่ ในกระบวนการแพ็คแบบนี้ครับ พอควบแน่นปุ๊บนะครับ บรรยากาศ ไอ้หลักการควบแน่นนี่ส่วนมากจะเอาไปใส่ในการปักช่ำนะครับช่ำกิ่งบักนาวช่ำกิ่งอีหยังต่างๆก็จะใส่วิธีการควบแน่น อันนี้เขาเอามาช่ำมาควบแน่นนอกล้วยก็ได้ผลคือกันนะครับพี่น้องผู้ใดที่ อยากแพ็คส่งนอกกล้วยสามารถเอาวิธีนี้ไปเฮ็ดตามได้เลยนะครับมาหลังจากที่เขาควบแน่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะเอามาลงกล่องครับนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศทางนี้คึกคืนมากเลยครับ <laughs> อันนี้คือกล่อง กล่องพัสดุเดี๋ยวอยาก อยากให้เบิ่งก่อนนะครับเอ้าก่อนอื่นสำหรับพี่น้องที่เคยสั่งไปแล้วหรือว่าคนที่เคยเบิ่งคลิปสำหรับการขาย หน่อพันธุ์กล้วยนะครับเนาะเขาจะบอกทุกคลิปเลยนะครับว่า รับประกันปลูกตายเคลมฟรีทุกกรณีนะครับเพราะว่าอย่าลืมครับพี่น้องครับเฮาเน้นคุณภาพเป็นหลักพอปลูกไปแล้วนะครับหลังจากปลูกไปสามสิบวันนะครับรากบ่เดิน รากบ่เดินหรือว่า มันตายนะครับหลังจากสามสิบวันทักมาหาเฮาเลยเฮาจะทำการเคลมฟรีให้ทุกกรณีนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับแนะนำพี่น้องเฮาก่อน ให้ไปรับชมวิธีการปลูกก่อนนะครับสำหรับพี่น้องที่ได้หน่อกล้วยไปแล้วนะครับพัสดุส่งถึงบ้านปุ๊บนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเลยครับ Facebook ชาวสวนยุคใหม่นะครับให้ทักเข้ามาใน Facebook ชาวสวนยุคใหม่แล้วก็มาขอรับชมวิธีการปลูก เฮาสาธิตวิธีการปลูกแล้วนะครับถ้าทำตามคลิปที่น้องน็อตพาปลูกนะครับรับประกัน รอดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้องต้องปลูกให้มันถือวิธีก่อนเพราะว่าแต่ว่าก็บ่ต้องห่วงถ้ามันตายแล้วเฮาเคลมฟรีให้อยู่แต่ว่าบ่อยากให้มันตายพี่น้องครับมันเสียเวลา เฮาปลูกไปแล้วให้มันเฝ้าใหญ่เฝ้าได้กินนั่นนะครับเอามาครับพี่น้องครับตัวนี้จะเป็นจุดสี่นอนะครับสี่นอสามร้อยแปดสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับด้านล่างเขาจะห่อด้วย นี่ครับฟาง ฟางนี่คือการกระแทกไปให้นะครับปกติการกระแทกพี่น้องเคยเห็นตั้งแต่เป็นพลาสติกนะครับเนาะแต่ว่าเฮามองว่าเป็นพลาสติกมันมันบ่เกิดประโยชน์นะครับประโยชน์ของฟางนี่หลังจากที่เฮาได้ไปแล้วนี่พี่น้องครับเฮาสามารถเอาไปห้องก้นหลุมได้หรือว่าเฮาเอาไปคุ้มดินได้นะครับสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้เป็นวัสดุกันกระแทกแบบบ้านๆแล้วก็เอาไปแล้วนี่บ่ได้บ่ได้ทิ่มนะครับสามารถใส่เกิดประโยชน์ได้แล้วก็กล่องของเฮานี่นะครับปัจจุบันนี้นะครับปีที่สองกับการขายหน่อกล้วยมา เฮาเปลี่ยนเป็นกล่องที่มีความหนาหาสั้นนะครับเป็นกล่องที่มีความหนามากนะครับเพื่อให้เวลาเฮาส่งไปให้กล่องมันอยู่ในสภาพดีนะครับพี่น้องเฮาได้รับสินค้าปุ๊บก็จะเกิดความประทับใจนะครับรอบนี้นะครับเป็นรอบของวันที่สามสิบกันยานะครับเดี๋ยวของเดือนหน้าจะมีขุดอีกเที่ยนึงเป็นประมาณบ่เกินวันที่สิบนะครับบ่เกินวันที่สิบพี่น้องผู้ที่สนใจนี่เฝ้าสั่งจองกันเขามาเลยนะครับหลายท่านที่ สั่งเขามารอบนี้มันบ่ทันนะครับแต่ละรอบบ่แม่นว่าเฮาจะมีเรื่อยๆบ่แม่นว่าจะมีหลายนะครับ เฮาย้ำตลอดว่าด่วนมีจำนวนจำกัดนะครับหลายท่านถ้าสั่งบ่ทันก็ให้มาจองไว้นะครับถึงรอบขุดต่อไปเฮาส่งให้ครบทุกคนแน่นอนนะครับสั่งจองส่งให้ครบทุกคนแน่นอน ขนส่งหลังจากที่เฮาแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับประมาณช่วงบ่ายเฮาก็จะโทรไปหาขนส่งเฮาใส่บริการกับเคอรี่นะครับเพราะว่าเพิ่นบริการดีเพิ่นก็จะมารับแล้วก็ส่งไปให้พี่น้องเฮา
ก็อยากฝากพี่น้องนะผู้ใดที่สนใจนะครับกล้วยคาเวนดิช เอาเว้าสู่ฟังเบิ่งว่าคุณสมบัติของกล้วยคาเวนดิชนี่มันเป็นจังได
<laughs> คุณ คุณสมบัติของกล้วยคาเวนดิชนะครับมันมีเครือใหญ่พี่น้องครับเครือใหญ่สูงสุดมันได้สิบหกเครือสิบหกหวี
สิบหกหวี
ครับสิบหกหวีน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโล คนสามคนสี่คนยกกล้วยเครือเดียวนะครับมันเป็นกล้วยหอมสายพันธุ์คาเวนดิชนะครับคำว่ากล้วยหอมกับความความเป็นกล้วยหอมเลยนะครับ รสชาติบ่ต่างกันจากกล้วยหอมทองบ้านเฮาเลยบ่แตกต่างนะครับมีความหวานหอมละมุนคือกันนะครับแต่ว่าพิเศษของเขาก็คือเครือมันใหญ่ นะครับ
ก็มันอยู่
<laughs> ที่มาของกล้วยหอมสายพันธุ์คาเวนดิชนะครับจะเป็นกล้วยที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศแอฟริกานะครับแต่ว่านิยมปลูกหลายที่สุดอยู่ที่ ฟิลิปปินส์และก็อิสราเอลนะครับเฮาก็เลยใส่คำว่ากล้วยหอมสายพันธุ์คาเวนดิชจากอิสราเอลนะครับเพราะว่าอิสราเอลปลูกกล้วยสายพันธุ์นี้เป็นหลักทั่วประเทศเลยนะครับพี่น้องสามารถไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็นำเข้าไทยมาสิบกว่าปีแล้วครับพี่น้องครับเหมาะสำหรับสภาพอากาศบ้านเฮาเลยนะครับบ้านเฮานี่ปลูกได้สบายเลยประเทศไทยเฮานี่สามารถปลูกพืชได้แบบ สบายๆอยู่แล้วล่ะครับ ปลูกมาสิบกว่าปีแล้วก็เครือขนาดของเครือนี่บ่ต่างกันเลยนะครับปลูกอยู่ไทยกับอิสราเอลนี่ขนาดเครือซ้ำกันนะครับเฮาค้นพบมาแล้วนะครับก็เลยนำกล้วยสายพันธุ์นี่แหละครับมาแบ่งปันให้พี่น้องเฮา ในมือนี่ครับผมเอาแล้วก็สุดท้ายนี่นะครับ มีพี่น้องหลายท่านเรียกร้องกันเข้ามานะครับรอก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องครับสำหรับนอที่อยากให้แบบว่าเอาช่ำใส่ถุงไปที่รากเดินแล้วนะครับปลูกไปแล้วแบบว่ามันใหญ่ขึ้นไวๆเลยเพราะว่าพี่น้องหลายคนอยู่ภาคอยู่กรุงเทพนะครับ โดนๆเทื่อได้ลงมาบ้านเทื่อนึงนะครับพอลงมาบ้านก็อยากปลูกเลยทันทีนะครับเดี๋ยวรออีกจะประมาณบ่เกินสองเดือนครับเฮาจะเฮ็ดใส่ถุงช่ำไว้ให้นะครับเดี๋ยวอีกในบ่โดนนั่นนะครับจะเปิดจองสำหรับนอช่ำเฮาจะช่ำลงถุงดำแล้วก็ใส่แคบดำเข้าไปก้อนหน้านั่นก็จะมีการ แจ้ง <laughs> แช่น้ำยากระตุ้นรากนะครับรากนอกกล้วยนี่จะเดินหลายเลยนะครับแล้วก็ลงเอาไปลงความปลูกแล้วก็มันจะเฮ็ดให้เฮาได้ผลผลิต เร็วขึ้นนะครับ <laughs> โอเคแล้วครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ขอจบการนำเสนอไปเพียงส่ำนี้ครับมีโอกาสพาพี่น้องเฮามาเยี่ยมชมการแพ็กนอกกล้วยนะครับสำหรับรอบต่อไปประมาณวันที่สิบเดือนหน้าเด้อพี่น้องเด้อเดือนหน้าเดือนหยังก็
ตุลา ตุลาคม
สำหรับรอบต่อไปนะครับบ่เกินวันที่สิบตุลานะครับพี่น้องที่กำลัง จ้องไว้แล้วกำลังเร่งไว้นะครับสั่งจองกันเข้ามาเลยได้ครบทุกคนแน่นอนนะครับบ่ว่าสิสั่งมาเป็นสี่ร้อย ห้าร้อยคนเฮาก็ส่งครบให้ บ่ขาดตกบกพร่องแม้แต่คนเดียวนะครับสั่งจองเข้ามาไว้เลยนะครับเดือนหนึง ขุดส่งบ่เกินสองรอบ นะครับคนที่สนใจสิมาถ่าซื้อแบบว่าตอนที่นอขุดแล้วส่วนมากจะบ่ทันนะครับให้สั่งจองไว้เลย พามาเบิงป่านนี้แล้วนะครับบอกได้เลยว่าไว้ใจได้นะครับสั่งของกับน้องน็อตชาวสวนยุคใหม่นะครับซื้อโดยความสบายใจซื้อนอกล้วยได้นอกล้วยแน่นอนนะครับปลูกไปแล้วมันตายเฮาก็เคลมฟรีให้แน่นอนนะครับแล้วก็ส่วนมากเอ้า หาเทียผู้เฒ่าบางคนสิถามว่าเคลมฟรีนั่นบัดยามมันตายนี่เคลมจังไดนะครับแต่ว่าผู้เฒ่าส่วนมากปลูกกล้วยบ่ตายดอกกล้วยมันปลูกง่ายนี่นี่นี่ช่องทางการทักเข้ามานี่สอบถามข้อมูลบ่ว่าสิสอบถามวิธีการปลูกหรืออยากเคลมสินค้าอยากทักเข้ามาตามเลขพัสดุอยากถามมารอบต่อไปนี่ส่งมือใดของข่อยส่งหรือยังก็ทักเข้ามาถามได้ที่ Facebook ชาวสวนยุคใหม่อยู่ข้างๆกล้องเลยนะครับอย่าลืมวิธีการปลูกรับชมวิธีการปลูกน้ำเด้อพี่น้องเด้อก่อนปลูกนะครับเอ้าโอเคแล้วครับสำหรับมื้อนี้ขอจบรายการไว้เพียงส่ำนี้ครับขอบคุณทุกท่านที่สั่งจองกันเข้ามานะครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชมรายการครับ ไปพบกันไหมครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เบิ่งเบิ่งบอกแล้วมันเป็นตะปลูก
ครับ
ยามใดเจ้าสิเชื่อข่อยนี่ ก็บอกอยู่ว่ามันเป็นตะปลูกมันใหญ่มันใหญ่
<laughs> เป็นหยังคือต้องปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชครับ
มันใหญ่แซ่บ ของใหญ่ของแซ่บ ใหญ่เราต้องแซ่บนำนี่เลยของใหญ่ของแซ่บ เฮามักอยู่แล้วของใหญ่ของแซ่บ เอาแบ่งปันมื้อนี้ผู้ใดอยากได้ ด่วนเด้อแต่ว่ารอบนี้มีบ่หลาย เพราะว่าขุดอยู่เรื่อยต้นแทบจะบ่มีนออันบังคับต้นแม่มันแล้วใกล้สิตายแล้ว ด่วนเลยรอบนี้มีจำนวนจำกัด อยากให้ปลูกอีหลีหน้าฝนนี่ผู้ใดยังบ่มีผู้ใดยังบ่ได้ปลูก ทักมาได้เลยราคาเก่าเฮาบ่ได้ขึ้นราคา ประกันคือเก่าตายเข้ม บ่ต้องห่วง สั่งไปเมียด่าสั่งไปปลูกตายผิดกับผัวกับเมียบ่ต้องตกใจ ซื้อของกับผมบ่ต้องตกใจทักมาเข้มใหม่ๆ ฟรี สบายใจซื้อแบบสบายใจอ่ะนะ ซื้อกล้วยต้องได้กล้วยซื้อแบบสบายใจแต่ช่วงนี้บ่มีหน่วยแบ่งปัน